โอ้ย โอ้ย เฮ้ย ท่านครับองค์หญิงโดนยิง ท่านองค์หญิงโดนยิง ครับพี่พี่สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ลุงป้านาทุกทุกท่านเลยครับตอนนี้ผมอยู่กับองค์หญิงนะครับพี่พี่ ซึ่งตอนนี้ผมและองค์หญิงเนี่ย เราเนี่ยจะเดินทางไปช่วยองค์ราชานะครับซึ่งตอนนี้เกิดสงครามขึ้นนะครับ มีข้าศึกเนี่ยบุกมาจะแย่งเมืองลับแลไปจากท่านนะครับตอนนี้นะครับซึ่งตอนนี้มันส่งพลกำลังมาน้อยมาก และท่านเนี่ยได้ส่งจิตไปหาองค์หญิงนะครับองค์หญิงก็อธิบายให้ผมประมาณนี้นะ พี่ๆคือตอนนี้ข้างล่างเนี่ยรบกันสนั่นเลยนะครับพี่ๆครับ ไม่รู้ว่าตอนนี้ท่านเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง นะครับพี่ๆเดี๋ยวเราเนี่ยจะรีบเดินทางไปตรงจุดที่ท่านเนี่ยบอกองค์หญิงมานะครับพี่ๆครับ ซึ่งมันยังโจมตีเนี่ยไม่ถึงเมืองลับแลท่านเนี่ยใช้จิตสัมผัสได้ก่อนเลยไปดักมันก่อนนะครับพี่ๆทำให้เกิดสงครามกันในจุดนั้นนะ พี่ๆเดี๋ยวเราเนี่ย รีบเดินทางลงไปนะ องค์หญิงเดินระวังนะครับ ทางค่อนข้างลื่นมากนะครับพี่ๆ อ๋อ อ๋อ ล้มนะครับทางลื่นเป็นแบบเข่าชันเลยนะพี่ๆดู ไป ไปครับพี่ๆ ท่านหญิงระวังนะครับ ป่าเนี่ยค่อนข้างที่ ได้ยินเสียงคนตะโกนยังครับพี่ๆ ได้ยินแล้วนะ ผมยิงเดินระวังหน่อยนะครับ โหรอยทางสัตว์ป่าเตียนจัดเลยนะครับพี่ แถวนี้สัตว์ป่าน่าจะเยอะนะครับ หญิงระวังหน่อยนะครับ โอ้ธรรมชาติที่นี่ มันป่าเขียวขจีอยู่เลยนะแถวบ้านผมไฟไหม้ป่าแล้วนะครับ ไปพี่พี่ เราค่อยเดินไป ผมยิงท้าระวังนะ อ๋อ อ๋อเข้าเหมือนชันนะพี่พี่ แล้วก็ใบไม้ผมแบบนี้มันลื่นนะครับ ไปครับ ก็พี่ๆครับตอนนี้ผมและองค์หญิงเนี่ยได้นั่งพักกันตรงนี้อยู่นะพี่ๆเดินมาก็ไกลเลยนะท่านนะยังไม่ถึงเลยนะ ก็เดี๋ยวพวกผมเนี่ยจะขอตัวนั่งพักก่อนนะครับพี่ๆครับเดี๋ยวเราเนี่ยจะเดินทางกันต่อ นะครับพี่ๆดูสภาพอากาศตรงนี้เนี่ย คือเย็นมากนะเย็นกว่าบ้านผมอีกนะครับพี่ๆ โอเคครับเดี๋ยวเราเนี่ย จะเดินทางกันต่อแล้วนะพี่ๆนะฝากติดตามไว้ด้วยนะครับไม่รู้ตอนนี้เหตุการณ์เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับพี่ๆไป องค์หญิงตอนนี้เหมือนเราจะได้ยินเสียงฟันกันแล้วนะ พี่ได้ยินไหมครับ ตอนนี้เหมือน โอ้ย องค์หญิงมอบก่อนเร็ว มันยิงปืน โอ้ย เฮ้ยใช่ด้วย เฮ้ยนู่นไง จองจองแน่จองจอง ท่านครับเป็นไงบ้าง อุ้ยนั่นไง เฮ้ย ท่านระวัง ใจชีใจลีลองพ่องลายชี เฮ้ย แล้วป้าเขาไปไหนหรอวะ ป้าคนที่เราส่งมาองค์หญิง เฮ้ย ท่านระวัง เอาก็ใจตะลุควายเบอร์พ้องละ ป้า โอ้ย ทางไหนองค์หญิงมอบลง เฮ้ยมันยิงปืนทางไหนวะ จองจองนะ ท่านระวัง คือมันจะมาแย่งเมืองลับแลไปจากท่านนะครับพี่พี่ หนีไปไหน โอเคค่อยๆเดินมา จับมือผมไว้ ใครวะใคร เฮ้ย เฮ้ยมันไปแล้ว อุ้ย มันไม่ได้มีคนเดียวองค์หญิง เฮ้ย ใครวะ
ใจ
อุ้ยมันยิงปืนใหญ่ครับพี่พี่
วันศุกร์
มันยิงปืนใหญ่ครับ
ระวังด้วย
มันไปทางไหนหรอวะ ท่านเป็นไงบ้างครับ ท่านเป็นไรเปล่า
อันนี้
ฮะ
นิดหน่อย มันจะไป
เอาท่านเอามีดผมมาด้วยที่ผมให้ท่านไว้อะนะ
เอ๊ะ
มันไปไหนแล้วครับ
มันไปข้างล่างแล้ว
องค์หญิงระวังโดนใบช้างรองนะ อุ้ย องค์หญิงมอบลงก่อน มอบลงก่อน
เจ้าเบิร์ดระวังมันมีระเบิด
มันมีปืนด้วยใช่ไหมครับท่าน
ใช่เจ้าอยู่เฉยๆนะ
มันมีระเบิดนะครับพี่พี่มีปืนใหญ่ อุ้ย ผมว่าไม่ใช่ละ
ได้ยินเสียงมันไหม คนนู้นคือฝั่งของข้าเอง
ป้ามานี่
เฮ้ย
ท่าน
มอบไว้เจ้าเบิร์ดมอบมอบ
ท่านจะไปจัดการอีกรอบนึงครับ
อืม
เป็นไรเปล่า เหมือนอะไรเชียร์ องหญิง ค่อยเดินมา
ไหนเดี๋ยวมันจะระเบิดไปโดนข้า
ค่อยเดินครับท่าน เดินตามหน้าผมเดินตามหลังผมไว้ ป้าเป็นไรเปล่าพี่ป้าเหมือนเขาจะโดนสะเก็ดระเบิดเปล่าไม่รู้นะพี่พี่ มี เฮ้ย เฮ้ย ป้า
เจ้าอยู่ไหน
ขาป้าเลือดไหลโดนระเบิดเหรอเฮ้ย ท่านระวัง ฮะ
ระวังเจ้าเบิร์ด
ท่านยังไงครับ เฮ้ย มันไปไหนแล้วครับท่าน
เดินตามเข้ามา เดินตามมาเจ้าเบิร์ด
เฮ้ย เบล องหญิง ระวัง เบล จะมายืนเมืองลับแลทำไมวะ
มาดูนี่เร็ว
อะไรครับท่าน ที่พักพวกมันหรือเปล่า คืออะไรครับ
นั่น กระต๊อบของพวกมัน
กระต๊อบโจรหรือว่ากระต๊อบใครหรือเปล่าท่าน
ข้าว่าน่าจะเป็นกระต๊อบโจร ระวังระวังตัวกันด้วยนะเจ้าเบิร์ด
ท่านมาถึงรังมันเลยเหรอครับ
อืม
ผมว่าน่าจะเป็นของคน แถวนี้หรือเปล่าเขามาทำไร่ตรงนี้หรือเปล่าท่าน นี่คืออยู่ในป่าแบบ ป่าใหญ่เลยนะพี่ๆมันจะมาลอบ ทำร้ายท่านเลยนะครับ ดูดิพี่ๆ ท่านไปทางไหนแล้วไปทางไหนแล้ววะ
ระเบิดมันอยู่นี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ลีดองเนี่ยเออเนี่ยเจนจะลอง เข้าไปมีเซอร์ชี ใจชีแค่แค่ ใจน้องให้ชีแค่แค่ ป้าดูองค์หญิงไว้ด้วยนะ ดูแลองค์หญิงไว้ด้วย ท่านระวังนะ ใจลีลองพ่องลาแค่แค่ ท่านระวังตัวนะครับ มันหนีไปแล้ว
เอาจะหนีข้าไปไหน
เหมือนมันจะยอมแพ้ป่ะท่าน
ไว้เผาทีละคอยเบาละเผานะ
ท่านระวัง
ระเบิด
โอ๊ย อะไรครับท่าน
ระเบิด
โดนท่านเปล่า
ไม่โดน
เฮ้ยผมยิงโดนอะไรเปล่าเฮ้ย ยิงไงวะ มันไปไหนแล้วท่าน
เบอร์ยาว เบอร์ยาว
มันไปทางไหนแล้วครับ
มันลงไปข้างล่างแล้ว
ตามหรือเปล่าครับ
ไม่ต้อง บางทีมันอาจจะมากันหลายคน
ดีที่ท่านส่งจิตไปหาองค์หญิง
พวกมันไม่ได้มาแค่คนเดียว
มันไม่ได้มาคนเดียวนะพี่พี่ เฮ้ย นี่ช่วยได้คีย์ชีกันเหรอ เฮ้ยมันอยู่นู่น เหมือนมันจะโดนท่านฟันมะ มึงยอมแพ้แล้วเถอะมึงครองเมืองลับแลไม่ได้หรอก เฮ้ย มันถอยแล้วนะ ท่านฟันมันเลย ดองยังจอง
ยังยังดอง
มันโดนฟันนะ มันโดนแทงนะพี่พี่
มีดมึงละ เอาไปกิน
เฮ้ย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  มันไม่เป็นไรเลยเหรอวะ
ไม่ต้องกลัวจะเบิดมันเจ็บแล้ว
เหมือนมันจะหนีแล้วนะพี่พี่ เหมือนมันหนีแล้วนะท่าน เหมือนมันหนีไปทางนู้นแล้วนะครับ โอ๊ย เป็นไรไหมท่าน
ไม่เป็นไร
มันโยนมาเหรอ
ใช่ ดีนะ ข้าใช้วิชาทัน เบิร์ดระวัง
มันไปทางไหนแล้วท่าน
ระวังตัวจะเบิร์ด
ครับ เบอร์อ่ะเบอร์ควายเบอร์แล้ว
จะเบิร์ด
อ๋อ มันโยนอะไรมาวะ ท่านเป็นไรหรือเปล่า
ไม่เป็นไร โอ้จะนอนนะ
เบอร์อ่ะ ท่านไปไปดูมัน มันไปไหนแล้วครับท่าน ระวังตัวนะครับ มันไปทางไหนเราไม่รู้นะพี่พี่ รีลงแค่แค่ ต้องคอยระวังตัว พี่พี่ครับ ขอนอกเรื่องนิดนึง นู่นเจอดอกมะม่วงป่าไหมครับ เต็มเลยนะครับ ไปครับท่าน มันไปไหนละ ไปทางไหนแล้ววะ หายไปไหนแล้ววะท่าน หายไปไหนแล้วไม่รู้ครับพี่พี่ หายไปเลย อยู่ต้นไม้หรือเปล่า มันจะหลอกล่อให้เรามาในนี้หรือเปล่า ท่านระวังนะ เฮ้ยท่านยังไง องค์หญิงถอยเร็ว มันแอบ องค์หญิงระวัง ผมเกือบ แบบเสียท้ายมันอ่ะดีองค์ราชาก็ผมเจอทัน ท่านระวังนะครับ ควายเบิร์ องค์หญิงมานี่แล้วเตะครัว ระวัง โอ้ย เฮ้ย ท่านครับองค์หญิงโดนยิง ท่านองค์หญิงโดนยิง องค์หญิงเป็นไรหรือเปล่า องค์หญิงโดนยิงที่ท้องครับท่าน
เอาเร็ว
องค์หญิง ทำใจไว้ก่อน ห้ามเลือดไว้ก่อน องค์หญิงโดนยิงที่ท้องครับท่าน
ตรงไหน
ป้ามาดูแลองค์หญิงเร็ว
อย่าเพิ่งจะเบิดเอาสมุนไพรอุดก่อน เอาไปอุด
อย่าอย่าอย่าพยายามอย่าขยับตัวเยอะป้า
เอาไปอุดเร็ว
มันยิงโดนองค์หญิงองค์หญิงนั่งแอบตรงหลังต้นไม้ก่อน ไม่ลอง องค์หญิงไหวไหม มันยิงนัดสองมาพี่พี่ ขออนุญาตดูแลองค์หญิงไหวไหมครับ องค์หญิงไหวไหม
นี่แกก็ อืม
ครับ เดี๋ยวผมพยุงองค์หญิงไปแอบตรงนู้นก่อน
คือจะขึ้นมากันเรื่อยๆแล้ว
ท่านก็เดี๋ยวดองเนี่ย องค์หญิงค่อยๆป้าถือนี้ผมหน่อย
ไอ้มาเสียก็
เดี๋ยวชูแต่ ป้าไปดูแลองค์หญิงก่อน ไป ไปดูแลองค์หญิง พี่ เดี๋ยวไปเจอกัน อี พี สองนะครับ